ากค่ะ
ปึ๊บนี่
ผมเราอ่ะมันทำให้เรามีไฟในการแต่งตัวน้องแว่น
เออเออ อ่า อ่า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 
จากที่เมื่อก่อนมันเถอะมันก็สวยมาตรฐาน
อืมอืม
เพื่อนๆที่เขาวัยเดียวกับเราอย่างเงี้ยเขาที่เขาเป็นกลุ่มผมหงอกกันนะเนาะเขาก็บอกว่าโอ๊ยกว่าจะผ่าด่านนี้ไปได้นะมันทรมานมันหลายปีโอ๊ย
ครับ อืม อืม มันต้องตั้งมั่นมากๆอืม
ใช่กลาย เป็นของพี่มันไม่ใช่ปัญหาน้องแว่น มันสามารถไว้ได้เลยอ่ะแต่พอซอยไปแล้วอ่ะครั้งแรกตั้งแต่ครั้งแรกเลยอ่ะมีความสุขกับผมหงอกตัวเอง
อืม
ไปไหนคนเขามองกับผมหงอกเราเพราะมันสวย พี่กินนี่พี่กินโปรไบโอติกที่เข้ามา
อ่า
พี่กินข้าวหมาก
อืม
กินที่ทำเองนะแล้วพี่กินวัน
โบราณจ้าก็มาแล้วมาใช้ชื่อโปรไบโอติก
เห็นไหมเวลาปอนเจอใครที่หน้าตาแจ่มใสหรือแบบดูเด็กกว่าวัยอ่ะส่วนใหญ่เขาทำกันแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะ
อืม
กินไอทำ IF กินดีดูแลสุขภาพคือกินไม่ตามใจปากอ่ะ
น้องแม่เราอ่ะ
ดูแล ใช่
58สร้างเหตุปัจจัยเอาไว้ไง
ค่ะ
กว่าจะมาอย่างเงี้ยคุณรู้บ้างไหมว่า routine ฉันทำอะไรบ้าง
เนาะใช่พี่
เซลล์มันจะลดการอักเสบแล้วมันก็จะนับค่าน้ำตาลก็จะ
ค่ะ ใช่ ดีมากๆนั่นแหละดีความดันก็ดีดีหมดเลยมาชวนที่แรกครั้งแรกเลยที่พี่
ดีขึ้น อ่า
IF พี่ IF คนเดียวแล้วพี่อ้วนเขาก็คอนคอร์ดพี่กระแสไปเข้า
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับมาจากไหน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 
มาจากตราดค่ะครั้งที่ 3 แล้ว
มาจากตราดออกมากี่โมงวันเนี้ย
วันนี้ตื่นตี 3:40
อื
แล้วก็ออกมาตี
ม
5นิดๆที่น้องแว่นทำเคราตินให้พี่ไปแล้วก็สอนพี่หมักอ่ะพี่ก็หมักตลอด
เออ อืม เออเนี่ยผมดี
ทั้งเครา แล้วมันก็จะดีมากเลย
ใช่ใช่ใช่
ผมไม่เคยดีอย่างนี้มาก่อน
ใช่ใช่
นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเนี่ย
ใช่ คือไม่ต้องทำละเคราตินก็ไม่ต้องคือมันดีจนไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่ต้องทำอะไร เป่าแห้งแล้วมันมีความรู้สึกว่าผม่เราอ่ะแข็งแรงเส้นแบบมันแข็งแรงแล้วก็ไม่ร่วง
ใช ใช่ใช่โอ้หยุดอาการร่วงแล้วอื
ร่วงน้อยมาก ใช่ คือปกติสระผมนะบางทีแล้วก็ดูดฝุ่นเนี่ยมันจะร่วงใช่ไหม
ม โหดีเนาะ เออ
นี่ตอนนี้มันแบบมันน้อยมากอ่ะแล้วมีความรู้สึกว่าผมมาแข็งแรงเพื่อนทักบอกว่า
อืม อืม
เหมือนผมพี่ตุ๊กอ่ะมันเส้น
เงา
มันเงาแล้วมันก็เส้นแข็งแรงเส้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยอู้
เออเออเออ
<laughs> แล้ว
ทีนี้เหลือทรงเพราะว่ามันแลหนาและยาว
ทุกคนสวยใช่ รบกวนดูหน้าให้พี่ด้วยเพราะพี่น่ะมีโหนก <laughs> มีแก้ม
อ่าให้มันปิดตรงนี้เนาะ
น้องคนนั้นเขาน่ารักมากน้องแว่นตัดมาสวยพี่ชอบ
เออ
แล้วพี่ก็ดูอีกคลิปหนึ่งที่เขาโดนมีดโกนมาโอ้โหพี่ก็เคยไงประสบการณ์เคยมามันจะมีอยู่ช่วงนึงที่ช่างอ่ะเขาฮิตมีดโกน
โอ้ ใช่ โดนถาก อืม
ตอนหลังพอบอกต้องบอกก่อนเลยสมัยนู้นนะไม่เอานะมีดโกนเพราะโอ้โหมันเป็ด
ดู smart
เพราะว่าผมเราอ่ะมันทำให้เรามีไฟในการแต่งตัวน้องแว่น
เออเออ อ่า อ่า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 
จากที่เมื่อก่อนมันเถอะมันก็สวยมาตรฐานในความคิดแล้วก็วันนี้สามีบอกว่าวันนี้เขาเห็นพี่เฉาๆไง
อืมอืม อืม อ๋อ
ปกติเขาก็จะคอยบอกยังสั้นมากผมเขาชอบคนผมยาวใช่ไหมคราวนี้เขาบอกว่าน้องอยากจะตัดสั้นแค่ไหนอะไรเอาตามใจเลยนะเขาบอกเลย <laughs>
อืม อ่าเปิดทางแล้วเปิดทาง
เอาตามที่อยากได้เลย
อืม เรากำลังรอเตียงสระนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเอาความยาวออกเพื่อที่จะไปเป็นบ๊อบซอยนะครับ นี่ เนื่องจากคุณดีเกินไป <laughs> ผมนะ ผมคุณดีเกินไปไม่สามารถตัดวูฟคัทได้
แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ยมองแล้วเนี่ย
เออเออ อันนี้ก็เป็นเซอร์เซอร์
แรกครั้งแรกเลยอะที่พี่ IF อะพี่ IF คนเดียวแล้วพี่อ้วนเขาก็คอนคอร์ดพี่กระแสไปเข้าลัทธิเขาเมาพี่ลัทธิลัทธิพี่ก็บอกไม่ใช่ลัทธิอันนี้ไม่ใช่ลัทธินะอย่างงี้เหมือนพระก็อธิบายแกฟังนะว่าอย่างงี้งี้แล้วพี่ก็ทำให้แกดู
เออเออเออทำตาม จริงเหมือนพระเลย อืม
แกก็เลยตอนหลังแกเอาด้วย
อืม
<laughs> ทีนี้โอ้เป็นเข่งกว่าพี่อีก
เซลล์มันจะลดการอักเสบ แล้วมันก็จะนับค่าน้ำตาลก็จะ
ค่ะ ใช่ ดีมากๆนั่นแหละดีความดันก็ดีดีหมดเลย
ดีขึ้น แล้วช่องท้องที่เหมือนว่ามันยังไม่ถึงรอบที่กิน เอาพลังงานเอาสารอาหารมาใส่มากินอีกแล้วหมายถึงว่า
ใช่เอาไปใช้ นั่นแหละนั่น
เอ้า แล้วเมื่อก่อนคนเรามันไม่ได้กินบ่อยอย่างนี้ แต่เราอ่ะคือทำเองมาสามมื้อ
ใช่ใช่ ของกินมันเยอะ นั่นแหละนั่นแหละ
จริง
นั่นแหละ เมื่อก่อนนี้พี่ก็อย่างคนอื่นเขาทำอ่ะเขาจะอดเช้ากันใช่ไหมแล้วเขาก็จะไปเขาตื่นสายเนาะเขาอดเช้าแล้วเขาจะไปกินหลังเที่ยงอะไรเงี้ย
ครับ
ของพี่อ่ะเป็นคนตื่นเช้า
อืม
พี่ก็จะกินเช้าแล้วพี่ก็อดยาว
แล้วแต่รูทีนของเราเลย
อดยาวค่ะใช่นี่ของอย่างพี่อ้วนอ่ะเช้าตื่นมาแกจะกินก่อนแล้วถึงจะออกกำลังเพราะแกออกกำลังหลังพี่ส่วนพี่อ่ะออกก่อนพี่มัวแต่กินอยู่ไอ้คนตามหลังเขาก็มาไล่ใช่ไหม
อืม เออจะสาย
<laughs> เราก็แกจะออกแล้วแกก็พี่ก็ต้องออกก่อนแล้วก็กินไม่ได้ไงทีแรกพี่ก็บอกเอ๊ะจะรอดไหมว่าจะรอดไหมว่าแต่พี่โดบไอ้นี่ก่อนนะตื่นมาพี่กินกาแฟดำก่อนเลย
อืม อืม เออ ใช่ใช่ใช่
<laughs> กับพี่กระเป๋ารอดรอดพอรอดปุ๊บพวกก็ยิ้มทีนี้อุ้ยมันก็ไม่หิวอะแล้วพอออกกำลังเสร็จอะยิ่งไม่หิวใหญ่เลยนะมันเหมือนมันอิ่มเนาะพอเราออกกำลังอะมันไม่หิวนะออกกำลังเสร็จพี่ยังไปดูดฝุ่นไปอะไรพี่อ้วนก็จะบอกเอารีบกินเนี่ยเดี๋ยวมื้อกลางวันมันก็จะถึงอีกแล้วอะไรเงี้ยบางทีเราก็เผลอเนาะเราก็ว่าเดี๋ยวพักก่อนครึ่งชั่วโมงให้เหงื่อมันแห้งเอาเผลอทำนู่นทำนี่เอาตายมองนาฬิกาพี่อ้วนก็จะมาเช็คเอายังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่ก็บอกมันไม่หิวดีค่ะพี่ว่านะทำ
เออ
IF ได้อะดีสุดเลย
ครับ
อย่างน้อยอะคนเราอะควรจะ IF อะเนาะ
ใช่
มัน
มันมีแต่ดีกับเซลล์กับร่างกายกับทุกอย่างเลยมันดี
ใช่ ใช่ แล้วก็ชีวิตก็ไม่วุ่นนะไม่ต้องหาข้าวหลายมื้อดีมากๆงั้น
เออเรื่อง คือแว่นมีเวลาทำคลิปแว่นมีเวลาทำอะไรกับบ้านเยอะเลย
ใช่ใช่นั่นแหละ
แต่เมื่อก่อนต้อง
มันนั่งคิดกินอะไรดีวะ
วุ่นวายเออ นั่นแน่นั่นแน่เออ
ต้องไปหาของกินกินอะไรดีวะที่แค่นั่งนึกก็ตีกันละ
อืม ใช่ใช่อันนี้
กินอะไรดี
จริง อันนี้เรื่องจริงเลย ปัญหาโลกแตกปัญหา
อะไรก็ได้เนี่ยอะไรก็ได้เนี่ยไม่รู้จะกินอะไร
มันไม่มีอยู่จริงหรอกคำว่าอะไรก็ได้อะ
ค่ะ ค่ะ แล้วพอเรา IF นะน้องเว้ยเราไปเที่ยวไหนอะมันจะไม่ค่อยมีที่ให้เราไปเที่ยวแล้วเพราะว่าส่วนมากเมื่อก่อนเราไปเที่ยวคือไปหาของกินเนี่ยเดี๋ยวนี้พอเราไม่ได้กินอ่ะเราไปมันก็ก่อยละไปเดินแป๊บเดียวก็กลับบ้านเถอะเพราะว่าเราไม่ได้กินอ่ะ
อ่า อืม อืม
กลายเป็นเลยก็เลยไม่ค่อยอยากไปไหนอยู่บ้าน
อืม
แล้วก็ไอ้ growth hormone มันก็จะหลั่งด้วยมันก็ทำให้เราหลับสบาย
ถูก ใช่
มันต้องคุยกับคนที่ทำด้วยกันถ้าคนที่เขาไม่ได้ทำเขาไม่เข้าใจเราหรอก
จริง จริง แล้วไม่ได้เวียนหัวไม่ได้หวิวไม่ได้อะไรเลยแล้วแว่นก็ไปดูข้อมูลอ๋อเราคือร่างกายอ่ะเขาเอาไขมันที่สะสมอะเอามาใช้เป็นพลังงานเราเลยไม่รู้สึกว่าโหยหรือว่าหิวหรือว่าปวดหัว
ใช่ ไม่วิวเลยเออ เออ ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ใดๆ เออ
แสดงว่าช่วงที่เรากินอ่ะเรากินของที่มันมีคุณภาพ
อ่าใช่
บางคนถ้ากินไม่เป็นอ่ะมันจะมีอาการผมร่วงมีอาการอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเองกินไม่ถูกต้องอะเนาะอย่างของเราพอเรา
อ่า
IF แล้วอ่ะพอถึงเวลาเรากินอ่ะเราอย่าไปหลุดไอ้แบบที่มันเกินเหตุอ่ะดังนั้นอย่างอื่นเรากินได้อยากกินอะไรก็กินเถอะเนาะ แต่อย่าไปกินไอ้ของที่มันที่เรารู้แน่ๆว่ามันไม่มีประโยชน์อ่ะ
เขารู้ว่ามันไม่ดีก็อย่าไปทำแค่นั้นแหละแค่หันมาดูแลเรารักตัวเราเองเราก็รู้เราจะเอาอะไรใส่ตัวเราก็ต้องใช่ไหมและยิ่งเวลาในการกินเราน้อยเราก็ต้อง
เออใช่ใช่แต่ว่า เออเออ ใช่ใช่เออต้องรู้แล้ว เออนั่นแหละใช่
เลือกเออ
ต้องเลือก แล้วพอเราดีแล้วอ่ะเราจะอยากเอาของแกเข้าเหรอ
แต่มันเห็นผลจริงๆมันค่อยๆเห็นใส่เสื้อผ้าเอออะไรเออแบบ
เออ ใช่เออ แล้วคนน่ะเขาจะเห็นเขาจะสังเกตเห็นหน้าตาผิวก็ดีนะผิวใสผิวใสอืม
ใช่ เออ ใช่สิผิดเพราะว่าเซลล์มันไม่อักเสบไง
เออนั่นแหละดีมาก
ลดการอักเสบของเซลล์มันดีหมดทุกอย่างเลย
แล้วพอเราทำแบบนี้เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราไปกดดันตัวเองด้วยนะ
มันเป็นรูทีนไปแล้วมันเป็นใช่
เออใช่มันเป็นปกติ พี่อะสบายมากเลยพอหลังจากเนี่ยพอกินมื้อ10 โมงเสร็จแล้วทีเนี้ยเรามันไม่มีภาระไง ไม่ต้องไปเตรียมข้าวเย็นข้าวเย็นอะไรอยากทำอะไรก็ทำที่นี่นั่งๆนอนๆไป
ของแว่นทำแล้วก็เปอร์เซ็นต์ fat ลงแล้วก็
ค่ะ
weight ลงแต่เปอร์เซ็นต์
ลงเออ
fat จะลงก่อนเลยแต่ว่า weight ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เอวเอวใช่เอวเอวดีขึ้นแล้วก็
อืม ค่ะเพราะเรามีกล้ามเนื้อ เออ ตัวเบาอืม
ใช่ ลงไป6 กิโลแบบโห
โอ้นะ โดยที่ไม่โทรมการทำ IF อะไม่โทรมเออถ้าเราอดอาหารอะมันจะโทรมนะ
ใช่ไม่ยังไม่โตใช่เออ อืมมันโหย
โอ้ย
ก็ขับไปจันทร์ทิ้งเขาก็ไม่อยากเชื่อว่าเรา40 กว่าแล้ว
เออ
มันเกี่ยวหมดเลยแหละ
แล้วนึกถึงสมัยเราเด็กๆเนาะคน40 50ก็แก่
แกงอมจริงแกงอม
เดี๋ยวนี้40อะเออไม่ว่าแบบ20ปลายๆสมัยก่อนอะคนอะ
ใช่ แล้วก็แต่งตัวเป็นด้วยไง
ใช่
เราไม่ได้ปล่อยตัวแบบนั้นไง
เออเนาะ เรายังวัยรุ่นอยู่
เออ
คนเราอะมันจะดูดีมันต้องมีอายุระดับหนึ่ง
กลับไปบ้านนะเพื่อนรุ่นเดียวกันก็อุ้มกระเตงลูกเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่เบียดขาเออกระเดียดกระเดียดลูกแล้วก็ดูดบุหรี่จุ้ย
เออใช่ไหมใช่ไหม กระเดียดกระเดียด เออจุ๋ย
แล้วเราคือมันแบบเราไม่มีลูกอะเนาะแล้วเรา 40กว่าแล้วแล้วแบบโอ้โห
เออใช่ไหมใช่ใช่ใช่ โอ้ อารมณ์เดียวกับพี่เลยเนี่ย
มึงกับกูนี่มัน
เวลาเลี้ยงรุ่นเวลาเราเห็นเพื่อนสภาพ
<laughs> เออ
ทั้งที่ตอนสมัยเราเรียนอะเราอะเป็นคนมีเนื้อกว่าเพื่อนนะ
อ่า
คือหมายถึงว่าไม่ได้อ้วนนะแต่ว่าเราเป็นคนอวบๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าอ่า
พอมาวัยนี้เออเฮ้ยเราไม่ได้เข้าข้างตัวเองอะเนาะเราถือว่าเออเราก็ดูแลตัวเราเองมาอย่างดีอะเนาะอืมโอเค
สร้างเหตุปัจจัยเอาไว้ไง
ค่ะ
กว่าจะมาอย่างเงี้ยคุณรู้บ้างไหมว่ารูทีนฉันทำอะไรบ้าง
เออเนาะ
<laughs> นี่คือการสร้างเหตุเอาไว้เพื่อไม่ได้เพื่อความสวยงามแต่เพื่อสุขภาพ
ใช่ เออ เพื่อสุขภาพแหมน้องแว่นเป็นคนออกกำลังเหมือนพี่อะเนาะ
อ่า
การที่เราจะเวทได้สำเร็จแต่ละวันเนี่ยเนาะมันต้องใช้กำลังใจใช้แบบเขาเรียกอะไรนะแรงบันดาลใจเนาะกว่าที่มันจะเข้าซึมอยู่ในสายเลือดที่ว่าพอถึงเช้ามาเราถึงเวลาเราก็ยกเป็นกิจวัตรเงี้ย
มากมาก อืม อ่า
เออ มันต้องใช้เวลาแล้วเทียบกับพี่สมัยก่อนที่พี่อ้วนก็แบบเขี่ยวเข็นพี่ออกอะโอ้พี่ออกไปง่วงไปโกงไปอะไร
อืมอืม
<laughs>
ก็ด้วยใจมันไม่อยากเออ
มันไม่ได้เออพอตอนหลังพอวัยเราได้ปุ๊บ เราอยากจะทำให้มันสำเร็จอะมันเหมือนเป็น passion เราอะเนาะแล้วพอเราทำได้แล้วเราก็ภูมิใจแล้วทุกครั้งอะทุกวันอะพอออกกำลังเสร็จตอน cool down มีความสุขมากเลยอะ
เออ เออ
อุ้ยหลังจากนี้ไปอีกครึ่งวันกับพรุ่งนี้อีกวันเพราะพี่เล่นวันเว้นวัน วันครึ่งนี้ มันเป็นเวลาที่ฉันมีความสุขที่สุดฉันทำอะไรก็ได้
อืม
แล้ววันไหนไม่ได้ออกกำลังเนี้ยเราก็จะบ่นตัวเราเอง ไม่ได้ออกกำลังไม่ได้ออกกำลังพี่อ้วนเขาบอกเอ้ยออกเราออกมาจากบ้านแล้วเราไม่ต้องพูดแล้วเราออกประจำไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปออกอะไรเงี้ย
พี่อ้วนเขาดึงให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันไงอย่าเอาเรื่องเก่ามาพูด
เออ พี่ก็จะบ่นว่าวันนี้ไม่ได้วันนี้แบบเราเหมือนเราไม่มีวินัยอะไรอย่างเงี้ยเอ
นอยตัวเอง
อบ่นไม่งั้นแต่จริงดีก็
มันมีเหตุปัจจัยว่าทำไมเราถึงไม่ออกไงเออถ้าเราขี้เกียจแล้วเราเนี่ยอันนั้นน่ะตัวเองแต่เนี่ยมันมีเหตุว่าทำไมฉันถึงไม่ได้ออก
เออ เออ ใช่เอออย่างนั้นน่ะได้เออใช่ เออ ก็กลายเป็นว่าพอเราอายุมากเราออกกำลังขยันเราชอบจากคนพี่เป็นคนไม่ชอบเล่นกีฬาไม่อะไรเลยนะพี่ไม่ชอบเลยนะไอ้ที่ใช้แรงอ่ะ
อืม
กลายเป็นเรากลายเป็นคน เล่นเวทได้มาเป็นสิบสิบปีอะไรเงี้ย ไม่ได้นับแล้วแรกๆก็ยังนับหลังๆไม่ได้นับแล้วเอาเป็นว่าตั้งแต่สมัยยังสาวนี่
เออ อืม
สวยอะน้องแว่น
อืม
เนาะพี่ชอบมากเลยค่ะโอ้ดูเนี่ย
โอ้
ออกมาแล้ว
ก็ทรงสั้นมันก็มีเป็นร้อยทรงแต่ว่าเอาทรงสั้นที่มันเป็นทรงของเรา
ใช่ ของเรา
เพราะวัตถุดิบเรา
ใช่ผมเรากะโหลกเรา
มันไม่เหมือนกัน
ความหนีบของหัวก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ถูก อืมโอ้ย
สวยสวยแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยตื่นมาก็สวยเลย
ยายตุ๊กเอ้ย ยายตุ๊กเดี๋ยวแกต้องคอยตอบคำถามอีกแล้วยายตุ๊ก
ตื่นมาก็สวยเลย
มีแต่คนถามอีกเดี๋ยวว่าโอ้ และเชื่อไหมว่าจะมีอยู่สองคอมเมนต์ว่า
และเด็ก
ผมยาวสวยเปลี่ยนบ้าง
กว่า ก็เหมือนคนเราแสกอยู่อย่างเดิมมันก็แบะหัวแบะอยู่งั้นแหละเนี่ย
ใช่ครับ
มัดอยู่เดียวเนี่ยบอกส่วนมากของพี่อะที่ถึงเวลาที่พี่อยากตัดสั้นก็คือเวลาที่เจ็บหนังหัวเต็มทน
อ๋อ
มันรั้งมาก
เพราะว่าผมพี่น้ำหนักเยอะมากเลยไง
มันรั้งมากค่ะเพราะเราอะเป็นคนรื่นเริงนะแต่บางทีเวลาเราเครียดอะด้วยความที่เราเป็นคนจริงจังเลยบางเรื่องเนี้ยพี่เป็นคนแบบคือไม่ได้ก็คือไม่ได้มันมีความรู้สึกว่าทำไมวะทำไมเราอย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม
แล้วไม่ปล่อยวางไงแล้วแบบพี่ก็จะเครียดปวดกะโหลกมากเลยน้องแว่น แล้วเนี่ยเวลานั้นอะมันจะเป็นเวลาที่เส้นประสาทแตกอะกลัวมากสวยค่ะ
เดี๋ยวเราเป่าผมชั้นใน
ค่ะ
มันจะดันออกมาป่องเกิน
โอ้สวย นี่พี่กินโปรไบโอติกกินข้าวหมาก
อ่
อ
กินข้าวหมากกิ
า
ืม
นพี่ทำเองนะแล้วพี่กินวัน
โบราณซากหมากแล้วมาใช้ชื่อโปรไบโอติกมันมีโปรไบโอติกจริง
ไม่ ใช่ไหมปาแฟนจะกินโยเกิร์ตไปซื้อแล้ว
มีครับมี
ๆเออ
แบบฉันทำไอ้นี่เองมาทำเอง
เข้ามา
อ่า
เราไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมแล้ว
ภูมิปัญญา
พี่ก็กินประมาณช้อนหนึ่งที่ใส่ถั่วต้มใส่นมถั่วเหลืองอ่ะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ใส่ข้าวหมากให้รสหวานแล้วก็ใส่ถั่วสารพัดที่ตุ๋นใส่ตู้เย็นด้วยแล้ว
อืม
กินไป
โอ้ถั่วมันก็ยิ่งเพิ่มโปรไบโอติกไปอีกถั่วมันก็ยิ่งบวกกันเข้าไป
ใช่กินขนม แล้วมันก็เป็นขนมของพี่หลังอาหารื
อ ม
โปรไบโอติกเขาบอกมันก็ช่วยย่อยแล้วก็ช่วยเรื่องเนี่ยที่จะไอ้พวกลมพิษอะไรพวกนี้เพราะมันมีจุลินทรีย์เนาะ
อื มครับ
ไปสร้างชุมชนดีในลำไส้
อ่า
เนี่ยเห็นไหมเวลาคนเจอใครที่หน้าตาแจ่มใสหรือแบบดูเด็กกว่าวัยอ่ะส่วนใหญ่เขาทำกันแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะ
อืม
กินไอทำ IF กินดีดูแลสุขภาพคือกินไม่ตามใจปากอ่ะ ดีกัน
น้องแม่เราอ่ะ
ใช่
58แล้วดูหุ่นนี่โอ้โห
ใช่ครับ
แล้วภาพตัดมาที่แม่เรานี่เมา
วัน
ไม่แล้ว
แม่อีกแล้ว <laughs> เมาแม่อีกแล้ว
แม่ก็ต้องเลี้ยงเราอ่ะจะโต ไอ้นี่เอาตัวรอดไม่มีลูกเนี่ย
อืม
<laughs>
แล้วมีแต่ง
อ่าใช่มีแดนทุกวันนี้มีแต่งให้หน่อย
โอ้มีแต่งด้วยใช่ไหม
อ่าเข้าล็อกโอ้โห โอเค อืม นี่ขนาดเก็บข้างในหลายชั้นแล้วนะ ไม่เกิน2 อาทิตย์พี่ตุ๊ก จะเข้าล็อกเข้า เพราะว่าตอนนี้เขากำลัง จากน้ำหนักที่เขาเคยทิ้งตัวลงมา
อีกนี่กี่เดือนที่เรามาเก็บ
3 ถึง 4 เดือนแล้วแต่ความยาวเร็ว
3ถึง 4 เข้าไว้เนี่ยเนาะพอมันเริ่มยาวเราจะรู้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะรู้
อืม โอเค ฝั่งนี้ก็งุ้มงุ้ม
ฝั่งนี้เด็กดี
นี่คือการเอาเนื้อผมข้างใน ปุ๊บพอเนื้อผมข้างในปุ๊บมันก็จะ
งุ้ม
อ่า
โอ้โหสวยมากเลย อ๋อ
นี่ไม่ได้เซ็ตเลยนะเนี่ยอันนี้คือเป่าอย่างเดียว
เนาะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ชมรม Silver Club ว้าว
ผม เออพอสั้นแล้วยิ่งขาวกว่าเดิม สวยเลย
ชมรม Silver Club
ดอกเรา โบราณเรียกดอกเรา <laughs> โอ้คนนี้
ออร์แกนิก ออร์แกนิกเลยวู้ยิ่งสะบัดยิ่งแบบ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาชอบทำสีม่วงๆกันอืม แหมสวย
ยิ่งสะบัดยิ่งแบบ
เนาะต้องสะบัดดิแหมมันถึงจะแบบอ้อ สู้ซ่า สวยไหม
สวย ตรงนี้ไม่เชื่อมเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้นิดเนี่ยมันต้องดูทีละช่อทีละช่อเลยนะพี่ตุ๊กใช่พอสะบัดแล้วแว่นจะเห็นไงว่าตรงไหน
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่สะบัดให้ดู ค่ะค่ะ
แล้วก็ต้องช้อนออกมา
มันยากจริงๆอืม
กอดกันแล้ว
เดี๋ยวให้ก่อนฮะ สะบัดให้อีก <laughs> สวยเนาะ
เห็นไหมมันอย่างนี้แล้วตะเกียบ ก้มก้มเลยก้มเลย
สวยเนาะอ่ะ
โอเค
อืม สวยเนาะ
สวยเลย
โอ้โหแล้วผมพี่แบบสะใจมากแว่นโอ้โหด้วย <laughs> โอ้
อ่ะพี่ตุ๊กเอาขึ้นมา
ฮะ
เอาขึ้นมาปุ๊บ
อ๋อ
แล้วก็สะบัดแล้วก็จัดแสก
เอออยากแวะ
โอ้นี่เห็นไหม
วะสวยมะ
อันนี้คือ layer ที่ปั้นเนี่ยอันนี้คือ layer ที่น้องแว่นปั้นให้แบบ
อ๋อค่ะที่น้องแว่นทำไว้เออโอเค สวยสวย แล้วระหว่างนั้นใช้ชีวิตแล้วก็เสยของเราไปโอ้โห
สวยอ่ะ
สวยไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> เนาะเออนะเออ
แล้วอันนี้ ถ้าอยากเก๋ก็ นี่โอ
ใช่ใช่เนาะเออ
้ย
นี่ ปุ๊บ
อันนี้ก็ปึ๊บ
เออ
นี่โอ้
พี่มีความสุขเวลาส่องกระจกพี่ก็ชอบทำแบบนี้ชุบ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 
โห เดี๋ยวดูข้างหลังเดี๋ยวให้กล้องดูข้างหลังนี่ทุกคนดูข้างหลังนะครับเดี๋ยวพี่ก้มนิดนึงนี่เห็นไหมครับสวยมาก
ค่ะ สวยมาก โอ้ย
พี่ตุ๊กถ้าพี่ตุ๊กเห็นตัวเองนะเดี๋ยวแว่นให้ดูเดี๋ยวให้ดู
ค่ะ <laughs> สวยไหมสวยไหม
พี่ก้มนิดนึงนี่แล้วพี่ดู
ไหนไหนมองไม่เห็นอ๋ออ๋อโอเคโอ้ยสวยมากค่ะใช่ใช่ใช่โอ้
นี่ เดี๋ยวขอเก็บลายตรงนี้นิดเดียวเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้ว
ยเก็บเขาอีกโอ้โหแหมสวยนะต้นคอละหงอ่ะอ่ะ
มึง มัน balance ทุกอย่างเลยเนี่ย
ใช่สวยมากเลยเนาะแล้วปกติพี่จะใส่เสื้อคอโปโลแบบนี้ตลอด
ฟืบ เนี่ย โอ้โหเนี่ย
พอดีเลยน้องแว่นทุกอย่างมันรับกับปก
ใดๆคือชอบ layer ช่อนี้มากเลยที่มันเนี่ยมันไล่แล้ว
ใช่สวยมากแล้วมันเนี่ยพอเสยมาปุ๊บแหม
มันงุ้ม
แล้วอะไรไม่เท่าอ่ะเราไม่ได้ไดปกติมันจะต้องอย่างนี้
อันนี้ก้มเป่าก้มเป่าก้มเป่า
ใช่ไหม เนาะปกติมันจะพองอย่างเงี้ยมันเขาจะต้องนึกสภาพ
ใช่ใช่ เดี๋ยวขอเก็บไว้นิดนึง
ว่าสาวแบบ
ทุกคนครับ finish look เรียบร้อยนะครับก็จะได้ทรงประมาณนี้ขออนุญาตนะครับนี่ปุ๊บแล้วก็เวลาเราเสยนะครับเห็นไหมครับ cutting ที่ layer จะลงมารับกับตรงกรอบหน้าตรงนี้พอดีเลยนะครับแล้วก็มีไฮไลท์ออร์แกนิกนะครับอันนี้เรียกว่าไฮไลท์ออร์แกนิกนะครับทุกคนก็จะเข้าส่วนฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็จะลิฟตรงนี้พอดีนะครับที่เราสร้างฐานเอาไว้ส่วนช่อนี้ก็จะไล่เป็น
ประสบการณ์ชีวิต พอดีเป๊ะ
layer แต่ว่ามันจะงุ้มแต่ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
layer แบบนี้
ใช่ใช่คนละอัน
มันจะ balance ทรง ก็จะแบบนี้เลย
ค่ะ บอกช่างแว่นว่าเอาธรรมชาติโอ้โหสวยสะใจ
ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยเวลาเราเช็คทรงบ๊อบนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตะกุยไปข้างหน้าปุ๊บแล้วก็ตวัดขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็จัดทรงจัดแสกเห็นไหมครับไม่ยากเลยเนี่ย
นี้เนาะ
โอเคทีนี้เรามาคุยกัน
ค่ะ
พี่ตุ๊กเป็นยังไงบ้างกับ
พี่ตุ๊กชอบมากค่ะ
ไม่เคยตัดน้องแว่นไม่เคยตัดอย่างนี้ให้พี่เพราะว่าเราซอยยาวมาตลอดเนาะ
ไม่เคย ไม่เคย ใช่แล้วคราวนี้ก็บอกว่าอยากได้สั้นแล้วก็อันนี้เป็นทุยในฝัน
โอ้ทุยในฝันอีกแล้ว
ทุยในฝัน
ชอบคำนี้
ทุยในฝันเพราะ
อันนี้คือทุยในฝัน
ว่าชอบผมทุยมากแต่ว่าไม่เคยได้ทุยแบบนี้เลยค่ะทุยที่ได้ระดับแล้วก็ชอบแล้วก็แต่ใช้ ความสามารถมากเพราะช่างตัดมันไม่ยอมปล่อยตัดแล้วตัดอีกตัดจนเนียบสวย
คือผมค่อนข้างที่จะหนาและทีเนี้ยการไล่ layer ก็คือต้องไล่ให้มันงุ้มทุกช่อเพราะว่าถ้ามันไม่งุ้มมันจะบินนะทุกคนบินแน่นอนอย่างเงี้ยคืออันตรายเพราะฉะนั้นต้องเก็บให้ละเอียดมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูก หมวกกันน็อก
อันนี้น้องแว่นได้เซ็ตทรงไหมครับพี่ตุ๊ก
ไม่ได้เซ็ตเลยค่ะเนี่ยแค่เป่าเองยัง
บอกชาวเน็ต เนี่ยครับ
บางส่วนยังหมาดอยู่เลยค่ะเนี่ยแต่มันพองปกติอะปกติผมพี่อะถ้าทำแบบเนี้ยแล้วไม่ได้แบบไดกันแบบดึงกันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ
มันจะบินมันจะบานเนาะคราวนี้มันเหมือนผ่านการแบบไดไม่ได้สเปรย์ไม่ได้อะไรแม้กระทั่งเซรั่มก็ไม่ได้ใส่
ใช่ใช่
มีน้องแว่นบำรุงให้ตอนสระแค่นั้นเอง
ใช่
ค่ะสวยมากค่ะ
เนี่ยเข้าทรงเลย
ขอบคุณน้องแว่นมากๆเลยพี่มากับความตั้งใจอีกแบบนึงแต่ว่า
ขอบคุณเช่นกันครับ ใช่
มาเลี้ยวกลางทางน้องแว่นออกแบบให้ใหม่ให้มันเหมาะกับ
คือที่คุยกันต้นคลิป
โครงสร้างเส้นผม
คือทรงอะไรนะทรงวูฟคาร์ด
วูฟคาร์ดเห็นในคลิปน้องผู้หญิงเขาตัดไปสวยมากอยากได้
ใช่ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้จะเอาให้ได้นะคะมาฟังความเห็นช่างก่อนแล้วก็
อยู่ที่เนื้อผมเนาะ
ใช่แล้วก็ให้ช่างแว่นเขามาดูว่าโครงสร้างเราได้เปล่า แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยชอบกว่าเดิม
สวยอืม
คิดยังบอกว่าดีที่เลี้ยวทัน <laughs> ใช่ใช่ใช่
เออใช่ไม่ก็ไม่ปล่อยอ่ะเพราะว่าถ้าปล่อยไปคือมันไม่ตอบโจทย์
ถ้าช่างตามใจคนเจ้าของอ่ะมันจะไม่ได้ดีแบบเนี้ยเพราะว่าเจ้าของอ่ะไม่มีวันรู้เท่าช่าง
อืม อ่า ใช่เพราะว่าลูกค้าไม่ใช่ช่างก็เลยไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันเหมาะหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ใช่อุ้ยสวย
ก็เลยช่างก็เลยไม่ปล่อยว่าเออต้องเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ สวยค่ะชอบค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ใช้ชีวิตน่าจะง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆ
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นต้นคออะไรความยาวชอบหมดเลยค่ะสวยเนี่ยมองด้านข้างก็เห็นแล้วเนี่ย
เนี่ย
แล้วเหมือนเราย้อนกลับไปเป็นเด็ก อีกนิดนึง
ไม่นิดละเยอะแล้วพอดูอยู่ในช่วงอะไรพี่
50ปลายปลาย <laughs> คล้ายๆจะแก่แต่ไม่แก่ค่ะ
50 ปลายๆ คนนี้อายุรุ่นเดียวกับพี่ติ๊ดและดาวันนะครับนี่
<laughs> สู้
เจ้าของสโลแกนไม่สะดวกแก่เนี่ยอายุเท่ากันเลย
สู้สู้ ไม่สะดวกแก่ค่ะค่ะอุ้ย
เห็นไหมครับ
ตอนนี้กำลังทรงผมกำลังสั้นตาม
พี่ติ๊ดละ
พี่ติ๊กไปเรื่อยๆเราจะสั้นไปเรื่อยๆค่ะ
โอเคขอบคุณครับได้เลยพี่ลุกขึ้นเลยครับพี่ตุ๊กลุกขึ้นเลยนี่
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณช่างแว่นมากค่ะ
ลุค full body นะครับพี่ดูนะครับเดี๋ยวพี่เดินผ่านกล้องไปเลยโอเค
ค่ะ ผ่านกล้องไปเลย สวยมากค่ะ
ปึ๊บนี่
มากค่ะ
ปึ๊บนี่ ขอบคุณนะครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้พี่เขากลับตราดนะครับดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่สาวท่านนี้มากๆเลยเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับโอ้ย <laughs> เอาพี่บอกให้กับคนที่ไม่กล้าตัดผมสั้นหน่อยครับให้เป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ อ๋อค่ะ อยากให้มาลองค่ะ เราต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจ มีความสุขในการลุกขึ้นมาเห็นตัวเองใหม่ๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ มีไฟเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันมีอะไรให้เราค้นหาในบุคลิกใหม่ของเราค่ะ
เลือกทรงที่ใช่ในแบบที่คุณชอบนะครับ
<laughs> แบบที่คุณชอบแล้วก็ต้องหาช่างให้เจอ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีครับผมช่างแว่นร้านทรงไหนนะครับวันนี้จะมาบอกเรื่องการจองคิวของทางร้านนะครับก็เข้าไป add ไลน์ช่างแว่นเดี๋ยวจะขึ้นไลน์ไว้ให้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไลน์ช่างแว่นแล้วก็ขึ้นเบอร์โทรร้านทรงไหนแล้วก็ลูกค้าพี่ช่างแดนหรือว่าลูกค้าช่างแว่นก็จะ บอกรายละเอียดว่าช่างแดนติดต่อยังไงช่างแว่นติดต่อยังไงนะครับทางไหนแต่ส่วนมากช่างแว่นไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์นะครับเพราะว่า จะมีไลฟ์สด ใน TikTok ด้วยแล้วก็จะมีไลฟ์สดใน YouTube ด้วย มา เป็นส่วนใหญ่เลยรับโทรศัพท์ไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์แล้วก็คิวมีตลอดก็จะโฟกัสที่ซอยผมนะครับยังไงพี่ก็ add ไลน์นะครับนี่เดี๋ยวจะขึ้นไลน์ add ของช่างแว่นไว้นะครับแล้วก็จะมีค่ามัดจำบริการสำหรับเคสผู้หญิงนะครับก็มัดจำไว้500บาทนะครับส่วนผมชายก็มัดจำไว้200บาทนะครับค่าบริการตัดผมซอยผมกับช่างแว่นนะครับอยู่ที่700บาทนะครับทุกคนก็สะซอยแล้วก็บำรุงรวมอยู่ในขั้นตอนเดียวช่างแว่นดูแลหมดนะครับก็อยู่ในราคา700บาทไม่มีบวกเพิ่มนะครับจะผมยาวผมสั้นช่างแว่นก็ดูแลหมดนะครับแล้วก็ช่วงนี้คิวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่ามีเคสที่มาจากใน YouTube จากใน TikTok นะครับและฐานลูกค้าประจำก็มีช่างแว่นต้องขอโทษ พี่ๆลูกค้าประจำที่ขอคิวมาแล้วเวลาไม่ตรงกันเพราะว่าช่างแว่นช่างแดนติดคิวกันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับยังไงทักแชทแล้วก็หรือว่าแชทใน Facebook ทิ้งแชทไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวช่างแว่นจะเข้าไปตอบหรือ Line แอดแต่ตอนนี้เพจร้านมันไม่ค่อยเด้งครับ เอา Line ดีกว่าครับเดี๋ยวขึ้น Line แอดจองทาง Line แอดนะครับแล้วช่างแว่นก็จะส่ง QR ร้านทรงไหนนะครับเพื่อที่จะทำการสแกนมัดจำจองนะครับ แล้วก็ช่างแว่นก็จะส่งตารางคิว confirm แล้วส่ง location สำหรับพี่ที่ไม่เคยมาที่ร้านนะครับไม่ว่าจะมาจากใน YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับทุกคน ฝากร้านเล็กๆนะครับที่อยู่บ้านฉางระยองนะครับที่ บริการด้วยใจทำด้วยเต็มที่เข้าใจปัญหาลูกค้าตอบโจทย์ทุกอย่างสร้างความมั่นใจให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับเพราะเราอยู่ในช่วงไม่สะดวกแก่ครับฝากร้านด้วยนะครับทุกคนกดติดตามกดคอมเมนต์แล้วก็เข้าไปแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ช่างแว่นกับพี่ช่างแดนได้ทำคลิปมาเกี่ยวกับการตัดผมเทคนิคต่างๆฝากด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ